วันนี้กิจกรรมของไออะแน่นตับทุกชั่วโมงทุกวินาทีคือแบบ เราต้องวิ่งไปทำงานกันก่อนเพราะว่า
เดือดมาก เรามาช้าไปหนึ่งชั่วโมง เป็นวันคริสต์มาสที่แดดแรงที่สุดเลยค่ะ เฮ้ย แบบคริสต์มาสอ่ะ มันต้องแดดแรงขนาดนี้เลยปะ ถ้าเราไม่ซื้อแล้วใครจะซื้อ
ถูก
เราซื้อ
ไปค่ะ ไปค่ะ
เรื่องของกฎแห่งกรรม คือตอนนี้รู้สึกว่าแบบมีความแบบสุขสบายในการมาห้างมากนะคะ ตื่นเต้นมากแล้วค่ะณจุดนี้
ได้ไหมครับ ไหนดูสิ ไหน เนี่ย ผ้าแบบเพอร์มามันนุ่มจริงไหมไหนลองดูสิ
Good morning ค่ะ อยู่กับไอซ์ไอซ์พาดี้นะคะ วันนี้เรามาเจอกันใน Vlog One Day with padie ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา เก้าโมงปลายๆ ห้าสิบแปด นาที เรากำลังจะมีประชุมในอีก สอง นาที ซึ่งตอนนี้เนี่ยไอซ์แต่งหน้ามาบนรถแต่ว่ายังไม่สำเร็จนะคะ เหลือ
กรีดอายไลเนอร์ให้รู้เรื่องแล้วก็ปัดขนตาแล้วก็ทาปากแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปประชุมกันค่ะ วันนี้กิจกรรมของไออะแน่นตับทุกชั่วโมงทุกวินาทีคือแบบ
ไม่มีเวลาให้พลาดไม่มีเวลาให้หลุดเลย เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราจะไปติดตามวันนี้ของไอซ์กันค่ะ คุณมนกับน้องไอซ์กำลังจัดห้องให้เป็นห้องแห่งการประชุมนะคะ ก็คือบรรยากาศไม่ค่อยใช่แหละ แต่ว่าเราจะทำให้มันได้นะคะ สวย สวยแล้วเขามาประชุมกันแล้ว ประชุมเสร็จแล้วแล้วค่ะ กับทีมเลอซาเชอร์นะคะ พวกเราได้คิดแคมเปญแสนดุที่จะเกิดขึ้นในวัน สิบเอ็ด สิบเอ็ด
แต่ตอนนั้นเนี่ยพวกเราต้องวิ่งไปทำงานกันก่อนเพราะว่า
เดือดมาก เดี๋ยวรอดูค่ะแคมเปญนี้เก็บตังค์ไว้ตั้งแต่วันนี้เตรียมซื้อได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเรามีนัดอีกที่ค่ะ ซึ่งจะใช้ระบบการเดินไปนะคะ เพราะว่ามันแค่สองนาทีเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นวันที่หนูยุ่งที่สุดในรอบปี วันเกิดใครนะ ไม่รู้ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อย ภารกิจต่อไปของเราก็คือไอจะต้องมีไปทานข้าวนะคะ ซึ่งมีธีมเป็นสีทอง ซึ่งอันนี้เป็นสีแดงอยู่
เราก็เลยจะต้องมีการเปลี่ยนชุดบนรถนะคะ ก็คือเป็นการโชว์ skill เก๋ๆของเรา ก็คือเปลี่ยนชุด
เดี๋ยวเราก็จะต้องเปลี่ยนชุดอีกหนึ่งครั้งเพื่อไปอีกหนึ่งงานค่ะ ไปค่ะ นี่ค่ะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะคะ สวยปังอลังการ เป็นโทนสีทอง เปลี่ยนลิปใหม่ด้วย เลิศค่ะ ไปค่ะ คือมีพรมแดงเป็นทางโค้งประเด็นคือเรามาช้าไปหนึ่งชั่วโมง ไฮค่ะน้องวี
ส
สวัสดีค่ะ
วัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรไม่ไหวแล้วคืออาหารมันอร่อยมากพี่
เอ อ ที่นี่ที่ไหนนะคะ ที่นี่ที่ไหนนะ
ที่นี่เราอยู่ที่ Royal Ocha ครับเชฟอะมิชลินสตาร์หนึ่งดาวนะยู
เฮ้ย
เขาเอาอาหารไทยอะมาแบบยกระดับเลยอยู่ต้องลอง
คือที่ข้อมูลแน่นขนาดนี้เพราะเป็นพิธีกร
พิธีกร เอาสคริปต์ไหมล่ะนี่ไม่ต้องนะเพราะว่าเป็นคนแบบทำงานไม่ต้องมีสคริปต์
หุยเลิศมากจริงๆค่ะ ติดต่อได้ที่นี่นะคะ ไอ จี ขึ้นค่ะ
ขึ้นมาเลยครับ
หนุมานกระทืบโรงนะคะ อิ่มอร่อยเรียบร้อยแล้วค่ะ พูดเลยว่าเป็นการกินที่มีความสุขมาก เพราะมันฟินทุกคำที่กินเข้าไป เมนูที่ชอบที่สุดนะ มันจะเป็นแบบว่าต้มโคล้งปลาทูน่า
ซึ่งเป็นปลาทูน่าแบบญี่ปุ่น วางอยู่ข้างบนเป็นปลาทูน่าที่แบบข้างในยังเป็นเนื้อดิบๆแบบโอ้โหกินเข้าไปแล้วคืออร่อยมาก
เดี๋ยวจะพาพี่โต้มากินด้วยเพราะมันแบบเลิศมากจริงเสร็จภารกิจในชุดสีทองนะคะ ภารกิจต่อไปเราจะต้องเปลี่ยนชุดเป็นธีมคริสต์มาสซึ่ง
ความเก๋ก็คือมีสเวตเตอร์ที่เขียนว่า Merry Christmas อยู่ที่บ้าน เพราะว่าซื้อมาปีที่แล้วแล้วก็ใส่ไม่ทันเลยคริสต์มาสมาก่อนเลยได้มาใส่วันนี้ค่ะ
เป็นวันคริสต์มาสที่แดดแรงที่สุดเลยค่ะ นี่ค่ะ ชุดคริสต์มาสของเรานะคะ มีความแบบกระดุงกระดิ่งกระดุงกระดิ่งกระดุงกระดิ่งแล้วก็มีต้นคริสต์มาสด้วยค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาถ่ายงานที่เบอร์เกอร์คิงเขาน่าจะมีเมนูอะไรสักอย่างใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน
เฮ้ย แบบคริสต์มาสอ่ะ มันต้องแดดแรงขนาดนี้เลยปะไปค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะ ทาดา มาโผล่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ซึ่งมาห้างต้องใส่แมส ซึ่งนี่คือแมส จี คิว ที่ X จาก Happy Sunday นะคะ วางขายแล้วค่ะ วันนี้วันแรกนะคะที่มีวางขายซึ่งตื่นเต้นมากเพราะว่าวางขายที่วัตสันทุกสาขา แล้วก็ออนไลน์นะคะ ทุกช่องทางของ Happy Sunday ที่เว็บไซต์ จี คิว ด้วย ซึ่งตอนนี้ก็คือขายไปแล้วส่วนหนึ่งค่ะเป็นร้อยๆอ่ะแล้วตื่นเต้นมาก เวลาใส่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ สมมติว่าต้องเปิดหน้ามาก็จะแบบอ่ะอ่ะอ่ะแล้วก็แบบได้เลย สามารถที่จะแบบว่าคล้องคอได้เลย ตื่นเต้นมากนะคะณจุดๆนี้ คือตอนนี้รู้สึกว่าแบบมีความแบบสุขสบายในการมาห้างมากนะคะ อันนี้ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท สามารถหาซื้อได้ที่วัตสันทุกสาขานะคะ ตื่นเต้นมาก
ซึ่งภารกิจต่อไปของเราก็คือเราจะมางาน Beauty นะคะ เป็นงานของ Inglot ซึ่งอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ตรงนี้นี่แหละ เราก็จะไปงานกันเลยค่ะ
คือเรื่องก็คือว่า Inglot เนี่ยเขาครบ สอง ปีแล้วเขาก็ย้ายมาแล้วเขาก็มี palette พิเศษราคาจาก ห้าพัน เหลือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ แต่ณจุดๆนี้เนี่ยเกิดปัญหาก็คือดิฉันน่ะชอบสิ่งนี้ คือเวลาเรามางานเนี่ยนะคะเราจะได้ของกำนัลทางแบรนด์อยากให้เราไปลอง ซึ่งเราได้สิ่งนี้มา
ซึ่งเป็นเพจที่สวยงามมาก และคุณสวีทเมื่อกี้คุณสวีทพยายามเปิดท่านี้โทษนะคะ Inglot ไม่ได้เปิดท่านั้นแต่เป็นแบบ slight ยะ
อ่า
เพราะมันมีแบบ magnet ก็จะต้องเปิดท่านี้ แล้วทีเนี้ยประเด็นก็คือว่าอันเนี้ยมันก็สวยงามแหละ แต่มันใหญ่ไงแล้วแต่ว่าอันเนี้ยมันก็จะมีความแบบมินิมอลเหมาะกับแบบสาวมินิมอลอย่างเรา
อืม อืม
กล้าพูด
ประเด็นคือ เก้าร้อยห้าสิบลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เราต้องซื้อเพราะอะไรรู้ป่ะคุณพี่บอกว่าเข้ากับกระเป๋า
คิดดูว่าอันเนี้ยมันคือ limited ใช่ไหมคะ หมดแล้วหมดเลย
ใช่
ไม่มีอีกแล้ว เก้าร้อยห้าสิบลด
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไม่ซื้อแล้วใครจะซื้อ
ถูก
เราซื้อแต่ไม่เป็นไรเพราะวันนี้อารมณ์ดี
ไปค่ะ
เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะวันนี้เปิดตัวแมสแล้วอะไรรู้ป่ะ
อ่า
ขายไปได้แล้วกว่าร้อยอัน คนละหมื่นคนละหมื่น ยิ่งเราซื้อเราจะยิ่งมีคนซื้อของเรา
ถูกค่ะ ไปค่ะ
เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรม ชดา และนี่คือหน้าตา palette ของไอที่ไอได้นะคะ มี bronzer หนึ่งไฮไลท์หนึ่งแล้วก็อายแชโดว์แบบสามสีในหนึ่งเดียวสองอัน แล้วก็ที่เหลือสองช่องเนี่ยไอจะไปเติมอันนี้ค่ะ นี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีที่บ้านนะคะ ก็สามารถที่จะแงะขึ้นมาแล้วก็เอามาโจะใส่ได้สวยงามมาก ภารกิจต่อมานะคะ มีนัดน้องๆสัมภาษณ์ค่ะ ไม่ใช่น้องๆนัดเราสัมภาษณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องเป็นใครมาจากไหนนะคะ นิสิตวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสาร โอเคค่ะ ทำการสัมภาษณ์กันค่ะ ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เรากำลังจะแบบว่ามีการ brief เพราะว่าเรากำลังไปไลฟ์เปิดตัวแมสของเรานะคะ คุณมนต์กำลังมา brief อยู่
คุยกันอยู่เรื่องระบบการไลฟ์เพราะตอนนี้มีการไลฟ์ที่แบบเก๋ไก๋มากหน้าเนี้ยหน้าเนี้ย นี่ค่ะ มีการนับถอยหลังยิ่งใหญ่อลังการมาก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 
ทีมงานทุกคนสดใสร่าเริงเบิกบานมากนะคะ เพราะว่าวันนี้พี่มนต์บอกว่าเราขายแมสดี เปิดตัววันแรกขายดีมาก เพราะฉะนั้นก็คือทุกคนมีความสุข งานที่ทำมาเหนื่อยก็คือ happy เพราะว่าขายแมสดีค่ะ สาขาที่วัตสันทุกสาขานี่เอ้ยงงไหม ควรจะต้องไปถึงทุกสาขาคือถึงจะบอกคืออยู่ตรงนี้เลยนะคะนี่หมวด pharmacy อยู่ตรงนี้ข้างหน้าเคาน์เตอร์สามารถหาซื้อได้ง่ายหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทโอ๊ยตายแล้วสรุปนะคะก็คือ แมส Happy Sunday เอ็กซ์ จี คิว จี คิว X Happy Sunday วางขายแล้วนะคะ จะหน้าตาเป็นแบบนี้ที่วัตสันนะคะ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อยู่โซนนี่ค่ะ pharmacy นะคะ ซึ่งอันเนี้ยมากมายด้วยสรรพคุณค่ะ หน้าตาน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็มีระบบสะท้อนน้ำคือน้ำจะกลิ้งออกไปแบบใบบอนเลย แล้วก็ข้างในเนี่ยเป็นเส้นใยแบบ perma ซึ่งช่วยกันแบคทีเรีย ซึ่งนี่ค่ะ ไม่กันเปื้อนนะคะ ขอย้ำว่าไม่กันเปื้อน แต่ว่าช่วยกันแบคทีเรียทำให้ไม่เกิดสิวแล้วก็
กันฝุ่นและเชื้อโรคได้คือ พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ย่ำกรายโควิดไม่ย่ำกรายนะคะ ป้องกันได้เลย แล้วก็อันนี้เนี่ยที่สำคัญก็คือมีสายคล้องนี่
เราสามารถที่จะใส่นี่ใช่ไหม แล้วเราก็สามารถที่จะปรับระดับได้ นี่ อันนี้ทำให้มันแน่นได้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ
สามารถที่จะปึ๊บเอาออกทำให้มันแบบคล้องที่คอได้ คือเลิศมาก คืออันนี้เป็นระบบที่รู้สึกว่าดีที่สุดของ จี คิว คือสามารถที่จะแบบว่าฮึบได้เก็บได้ห้อยได้เลิศมากนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
ฝากทุกคนด้วยนะคะ ไปอุดหนุนกันได้เยอะๆนะคะ
กลับมาบ้านแล้วค่ะ มีคนป่วย อุ้ย ทำไมต้องหลบหน้ากันในขนาดนี้ด้วย
อืมอืม
ขอจับตัวหน่อย
เออ
น่าจะประมาณ สามสิบเจ็ดจุดแปด องศานะ ทำไมต้องตัวร้อนด้วย เจ้า แต่ by the way วันนี้ขายแมสวันแรกนะ อวยพรหน่อยสิให้ขายดี
ขายดี
ทาโก้ก็อยากมาซื้อด้วยเหรอครับ แมสอันนี้ดีมากเลยนะคะ ซื้อกันเยอะๆนะคะ ตรวจ daddy เหรอครับ รักษา daddy เหรอครับ รักษาหรือก่อกวนครับทาโก้ทาปานลูกรักมามี หนูมาช่วยกันโฆษณาแมสได้ไหมครับ ไหนดูสิ ไหน เนี่ย ผ้าแบบ perma มันนุ่มจริงไหมไหนลองดูสิ นาโชครับ รับงานพรีเซนเตอร์ไหมครับ ไหนลองใส่แมสอันนี้ให้ดูหน่อยสิครับ น้องซ่าค่ะคนสวย ช่วยรีวิวแมสได้ไหมคะ จุ๊บผ้านุ่มใช่ไหมคะ อันเนี้ยเป็นผ้าข้างในเป็นแบบใย perma นะคะ ส่วนข้างนอกมีระบบสะท้อนน้ำด้วยนะ กลิ่นหอมใช่ไหม เพราะมันมีซักซ้ำได้ตั้งสามสิบครั้งเลยนะซาซา ลายก็น่ารักใช่ไหม ตึ๊ก โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขณะนี้ก็เวลาประมาณเกือบๆจะเที่ยงคืนแล้วก็
ได้เวลาอันควรที่จะไปนอนค่ะหลังจากที่ดูซีรีส์กันจนอิ่มหนำนะคะ วันนี้ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย